มันไลฟ์หรือยังเนาะ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ MBK นะครับ ก็มาเป็นผู้เสี่ยงชีวิตเสี่ยงตายในสถานการณ์โควิด คือ ประเด็นคือ เราจะมาดูป้ายไบร์ทวินกันนะครับที่ MBK เนาะ คือ รถก็ไม่มีคนก็ไม่มีตอนนี้แล้วฉันอยู่คนเดียวด้วยเนี่ยเออเปล่าเปลี่ยวหัวใจมาก คือมีวิดีโอหลายอันแล้วเนาะที่ถ่ายไปแต่อันนี้เป็นการ Live สดเนาะนี่แหละป้ายนี้ป้ายนี้จะเป็นป้ายของน้องวินตอนนี้ เป็นป้ายของคนอื่นอยู่นะครับ แล้วก็ ป้ายวินจะโผล่เมื่อไหร่เนี่ย ฉันลุ้นมากเลยตอนนี้ <laughs> คือแบบกูจะมีรถกลับบ้านหรือเปล่าวะ คือแบบถ้าในขณะเดินทางกลับบ้านนะแล้วเราเรารถหมดก็คือต้องโดนตำรวจจับอะโอเคปะ คือแล้วแบบ เป็นการ Live สดครั้งแรกที่หมุนกล้องไม่เป็นด้วยก็เลยต้องเอากล้องแนวนี้แล้วกันเนาะ เอ้ยเอาไปดูมวยกันไปก่อนในจอน่ะ คือฉันจะมาดูไบร์ทวินไม่ใช่มาดูมวยโอเคปะไม่เอาเปลี่ยนมาให้ฉันสิเออฉันรู้นะว่าไอ้พวกข้างบนแอบส่องกล้องอยู่ว่ามีคนมาถ่ายหรือเปล่าอย่าอย่าในตึก MBK นะ ก็ สวัสดีทุกคนนะครับคือสวัสดีมากๆเลยมีวันตั้งแต่วันที่ยี่ไม่ใช่สิวันนี้วันที่เก้ามีตั้งแต่วันที่มาแล้วมาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วป้ายนี้อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เลย มาแล้วนั่นไงล่ะ วินหน้าใหญ่มากประเด็นคือแบบฉันเข้าไปอยู่ในรูจมูกวินได้ไหมเนี่ย คือ <laughs> ของจริงก็อันใหญ่อยู่นะ ต้องขอบคุณแฟนๆชาวจีนมากเลยที่อุตส่าห์ลงทุนให้กับน้องวินนะครับ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยเนาะแล้วก็ เก้าจนถึงยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับหนึ่งร้อยครั้งต่อวันหกโมงจนถึงเที่ยงคืน สามสิบวิยิงครั้งหนึ่งสามสิบวิทุกคนเดี๋ยวเรามารอครั้งต่อไป อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน คือเป็นไลฟ์สั้นๆเนาะทุกคนอุตส่าห์นั่งรถมาคือมันจะไม่มีรถกลับเลยเนี่ยเข้าใจป่ะ คือแบบแล้วตอนนี้ก็คือไม่มีใครอ่ะดูถนนนี่คือแบบเออ คือแบบตำรวจจะมาไล่แล้วเธอ เข้าใจป่ะ แล้วแบบอืม แล้วดูห้างก็ปิดอ่ะไม่มีคนแล้วเนี่ย คือห้างมันปิดอยู่แล้วไหมอ่ะ เออ แล้วฉันก็มายืนอยู่คนเดียวเดี๋ยวให้ดูรอบๆนี่คือ MBK ซึ่งก่อนหน้านี้มีหลายคนมากแล้วก็มีคนมาอยู่ข้างๆฉันด้วย หล่อเหมือนกันนะเนี่ยเธอ ฉันเข้าไปจีบเขาได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอ๋อนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นของดาราคนอื่นเอาไปเถอะดูรวมๆกันไปไม่เป็นไรหรอกเนาะ คือไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงผมหรือเปล่าเนาะผมลอง Live สดครั้งแรกเหมือนกันผมก็ไม่เคยไลฟ์อ่ะ คือแล้วเนี่ยคือก็คือแบบรถก็ไม่มีแล้วเนี่ยก็คือแบบจะกลับบ้านยังไงเนี่ย ว่าติดคุกอะคืนนี้ก็คือไม่ได้กลับอะคือแบบอืม เอามาอะไรเนี่ย โฆษณาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่เอาสิฉันจะเอาวิน จงเอาวินฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ทุกคน เข้าไปแล้วเจอเข้าไปแล้ว เดี๋ยวกลับมาก่อนเธอฮัลโหล What's your name ฮัลโหล เออ ไป ดูรถกันไปก่อนเธอเหงาเหงาอะคือมาหรือยังคือไม่กล้าคือเนี่ยมันใกล้แล้วแหละมันใกล้แล้วแหละเนี่ยมีหมอตรวจฟันกันในปากในหูแล้วเนี่ย คือแบบเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีรอบนี้อีกรอบเดียวเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์เลยเนาะเป็นไลฟ์สั้นๆขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูตอนนี้คือ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านคนจากดาวอังคารแล้วก็ดาวพลูโตขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูไลฟ์ <laughs> คือแบบอะไรวะเนี่ย มาได้กูไม่ดูลิฟต์สิเอาไบร์ทวินขึ้นมาสิคือเออฉันไม่อยากดูยายคนนี้กดพนักงานลิฟต์เช็ดโต๊ะอะไรเนี่ยไม่ดู ไม่ได้ไม่ได้ละไม่ได้มันใกล้จะมาละ ขณะนี้นะครับเราอยู่ที่ MBK นะครับเราจะมาส่องป้ายของน้องวินนะครับว่า เอ่อ แปดหมื่นล้านที่ชาวจีนลงทุนให้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างขอบคุณมากเลยเนาะคือแฟนคลับจีนน่ารักมากนะครับที่อุตส่าห์ทำป้ายนี้ให้แล้วก็ขอบคุณแทนชาวไทยด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ คือปลื้มอ่ะไม่คิดว่าไบร์ทวินจะมีคนชอบมากขนาดนี้นะครับ โดยส่วนตัวเราเองเนี่ยเราก็ชอบไบร์ทวินมากอยู่แล้วเนาะแล้วก็ คือดูดิทุกคนมันไม่มีใครเลยตอนเนี้ย มีฉันอยู่คนเดียวเนี่ย มาแล้ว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 ทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทำไมชอบตอนท่าบินวิ่งมาก คือแบบ เออ ฟิน เออ ถึงแม้มันจะมีอยู่ในรูปทั่วไปเนาะแต่การที่มันอยู่แบบขึ้นมาอยู่ที่ป้ายโฆษณาดีได้เนี่ยคือเป็นต้อง เงินหนามากนะครับป้ายโฆษณานี้คือเรียกว่า product สินค้าดังๆทั่วไปเนี่ยยังไม่กล้าขึ้นป้ายโฆษณานี้เลยนะครับเพราะว่ามันแพงมากแพงมากจริงๆ จริงๆโอเคทุกคน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาชมไลฟ์เราในวันนี้นะครับขอปิดไลฟ์นี้สั้นๆเนาะขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ เธอจะกลับบ้านพร้อมฉันไหมล่ะเนี่ยถ้าฉันไม่กลับตอนนี้คือฉันต้อง ติดคุกคืนนึงอ่ะคือเอาไงอ่ะ คืออีกรอบได้ไหมรอดูอีกรอบนึงได้ไหม คือเดี๋ยวมันก็มาอีก ดีป่ะ อย่าเพิ่งไปสิ อ๋อโอเคฉันอ่านไลน์ได้แล้วเว้ยมันมีขึ้นมาด้วยว่ะ อ่ะแล้วมันหายไปแล้วอ่ะแล้วกดอ่านไงวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย หากกลับบ้าน อ๋อ อะไรวะเนี่ยหาก กลับบ้านด้วยฮ่าฮ่าฮ่า อืม นี่แล้วฉันต้องมานั่งดูการ์ตูนเนี่ยข้างล่างก็เป็นป้ายรถเมล์สายอะไรเนี่ย สี่ศูนย์ทุกคนใครขึ้นรถเมล์ไปป้ายสี่ศูนย์ก็มาขึ้นแถวนี้แล้วมั้งอืม จริงแล้วฉันต้องอับอายขนาดไหนคือมันไม่มีใครยืนอ่ะมีฉันยืนอยู่คนเดียวอ่ะแล้วรถทุกคันที่ผ่านมาก็คือแบบไอ้นี่ยืนทำอะไรวะมึงถ่ายโทรศัพท์แล้วมึงก็ยืนคุยอยู่คนเดียวกลางถนนคือแบบมึงบ้าแน่เออคนบ้าถ้าไม่บ้าเขาทำกันไม่ได้หรอกจริงๆนี่ถ้าฉันไม่แบบช่วงนี้ฉันไม่ลงเขาเรียกอะไรนะทำโปรเจกต์ไบวินที่ช่อง Not A Robot นะฉันจะไม่ลงทุนทำอะไรแบบนี้เลย คิดดูเหอะฉันคิดในใจว่านะตอนแรกก็คือฉันคิดในใจว่าอะไรรู้ไหมฉันน่าจะยอมไปถ่ายทุกงานที่มันอยู่ในกรุงเทพเนี่ยที่เขาแบบมีงานอีเวนต์ในห้างใหญ่อะแต่พอดีติดโควิดพอดีก็คือมันก็ไปถ่ายตามงานไม่ได้เนอะจะไป Live สดให้ดูทุกงานเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ๊ย ดูมวยกันไปก่อนเนี่ยไป ต่อยซ้ายต่อยขวา ไบวินสิไม่ดูมวยมาแล้วมาแล้วรอบสุดท้ายนะทุกคนรอบนี้รอบสุดท้าย พี่ไบรท์ ไม่มีพี่ไบรท์มีวินคนเดียว คือวินน่ารักมาก วินเป็นคนน่ารักสดใสมากนะครับคือชอบน้องวินมากๆเลยคือที่หน้าวินใหญ่มากคือแบบฉันจะมุดเข้าไปอยู่ในรูจมูกพี่วินแล้วเนี่ยได้ไหมเนี่ยเออ ดีจังเลยขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาดู Live สดขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เออคือแบบ ยังไงวะหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม อีกรอบนึงได้ไหมฉันอยากจะกลับก็อยากนะกลัวติดคุกก็กลัว <laughs> แบบ มันไม่มีรถกลับ เข้าใจป่ะ คือมันไม่มีรถกลับไง คือแล้วแบบนี่ MBK เนี่ยต้องจ่ายค่าโฆษณาให้ฉันด้วยนะฉันมายืนถ่ายโฆษณาให้ห้างฟรีด้วยเนี่ย เข้าใจใช่ปะคือแบบเรามาดูแอบดูป้ายโฆษณาไบวินนะทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เก้าล้านคนที่เข้ามาใหม่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบเออเข้ามาอะไรเนี่ย คอมเมนต์บอกว่าอะไรเนี่ยโอ๊ยมันหายไปอีกแล้วอะแล้วฉันจะกดอ่านคอมเมนต์ยังไงวะเนี่ย โอ๊ย อะไรเนี่ยแถวไหนหรอครับสรุปอยากรู้แล้วค่ะอยากไปดูห้าง MBK ไงเธอ รู้จักไหมห้าง MBK มาเนี่ยอยู่เลยสยามมานิดนะเออ หรือว่าฉันมาผิดป้ายวะเธอประเด็นคือหนึ่งฉันมาผิดป้ายหรือว่าน้องมันถามผิดวะเนี่ย เออฉันก็งงฉันก็เริ่มไม่แน่ใจพี่หรือกูมาผิดป้ายวะ กูเริ่มไม่แน่ใจวะแต่มันก็มีวินนะตรงนี้เอาเหมือนกันแหละป้ายไหนก็เหมือนกันแหละเออ ไม่เป็นไรหรอก ถูกว่าก็ไม่รู้ ช่างแม่งเหอะ มีป้ายวินเหมือนกันก็โอเคละ คือทุกคนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนเนาะคือแบบไม่มีใครแล้วอะคือแบบ ดูดิว่างเปล่าเหงาหงอยมากจริงๆตรงนี้เนี่ยคือคนเดินแน่นหนามากนะครับ MBK ปกติแล้วนี่คือกรุงเทพมหานครคนที่อยู่ต่างจังหวัดดูไว้นี่คือกรุงเทพมหานครปกติเนี่ยรถยาว สุดลูกหูลูกตาเดี๋ยวเธอดูดูตอนนี้เดินดูตอนนี้ซึ่งไม่มีรถแล้วและไม่มีรถยังไม่พอเดี๋ยวจะมีตำรวจมาจับฉันด้วยตอนนี้คือแบบฉันต้องมายืนตรงนี้คือเดี๋ยวตำรวจมาจับฉันเข้าใจไหม คือแล้วแบบ เอาไงดีวะเนี่ยอีกรอบหนึ่งสุดท้ายรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคนไปวินรอบสุดท้าย เดี๋ยวขึ้นคัทเอาท์ไบร์ทวินรอบสุดท้ายรอบนี้เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันเลยแยกย้ายทุกคนจบรอบสุดท้ายขอบคุณด้วยนะครับแปดล้านคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ทางดาวอังคารและก็ดวงจันทร์ ทุกๆคน เอ่อประเด็นคือฉันจะเก็บ Live สดไว้นี้ไว้ได้ยังไงวะคือแบบ เออแล้วก็แบบทำไม่เป็นด้วยว่ะเออทั้งแม่งเนาะ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่ดู Not A Robot ที่แบบคลิปต่างๆของ Not A Robot อะที่ทุกคนได้ดูกันอะคือมัน คือดูดิมันไม่มีใครทุกคนมีคนเดินมาตรงนู้นด้วยล่ะ ฉันแอบถ่ายเขา ฉันก็แอบส่องเก่งอะเข้าใจปะคือประเด็นเมื่อวานนี้ไม่มีคำของวินเนาะที่แบบในแต่วินร้องไห้อะ คือแบบเสียใจมากเลยคือทำไมไบรท์ต้องทำให้วินร้องไห้หมายถึงว่าสารวัตรนะทำไมต้องทำให้ทายร้องไห้เมื่อวานนี้ คือแล้ว แล้วไม่พอก็คือแบบดูดิ บี ที เอส ก็เงียบเหงาแล้วเธอเฮ้ยมาแล้วมาแล้วรอบสุดท้ายทุกคนมาแล้วมาแล้ววินวิ่งมาแล้ว มาแล้ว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  เอ็กซ์ ขอบคุณชาวจีนด้วยนะครับที่ทำป้ายโฆษณานี้ให้น้องวินเนาะน่ารักมากๆซึ่งแพงมากฉันบอกเลยฉันเกิดมาสิบชาติฉันก็ไม่มีปัญญารวมตังค์ซื้อป้ายนี้ให้เขาได้หรอกนะ แพงขนาดนั้น เออขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาชมในวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจบ Live สดในวันนี้ไปพร้อมกันด้วยกับไบร์ทวินนะฮะขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณครับ อ่าประเด็นคือกดกดจบไลฟ์ยังไงอะ เอากดตรงไหนอะเนี่ย มันมันจะกดจบไลฟ์ตรงไหนวะเนี่ยอ่ะชิบหายละ อุ้ย กูเอ้ย เอาปุ่มไหนอะกดกากบาทแล้วมันจะหายไปเลยไหมเนี่ย เห็นแล้วขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะเธอต้องเช่ามาช่วยกันทำงานหากินเข้าใจป่ะอันนี้ก็หล่อเนี่ยใครก็ไม่รู้เนี่ย เออดาราคนนี้คือใครวะหล่อดีวะเออเดี๋ยวถ่ายต่ออีกนิดนึง ประเด็นคือจะกดจบ Live สดยังไงวะเนี่ย ขอบคุณน้องไบรท์น้องวินมากๆนะครับที่ในระหว่างช่วงโควิดนี้มาทำให้เราหายเครียดเนาะ คือนี่ก็เป็นครั้งแรกของการที่เราบ้าบอมาทำอะไรแบบนี้เนาะทุกคนโอเคไหมดูดิไม่ค่อยมีใครเลยมีพี่คนหนึ่งเขามาแอบถ่ายป้ายเหมือนกัน เราแอบส่องเขานิดนึง ทุกคน <laughs> อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะในฐานะที่ฉันยังหาปุ่มกดวางไลฟ์ไม่เจอเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกรอบนึง คือเมื่อวานเนี้ยคือน้องวินเนี้ยแบบร้องไม่ใช่น้องวินเฉยคือน้องทายคือร้องไห้หนักมากเพราะว่าแบบ ในทีวีคือแบบเราไม่คิดว่าเป็นเราอะลองออกมาเจอภาพแบบว่าออกว่าแฟนเรากอดกับคนอื่นอยู่อย่างเงี้ยเราจะนึกถึงยังไงถูกไหมแล้วพอออกมาทำอย่างนั้นอะคือแบบ reaction ที่ทาย ทำต่อสารวัตรคือรีบเดินสับขาแล้วก็วิ่ง ออกไปจากภาพตรงนั้นที่เร็วที่สุดมาแล้วทุกคนมาแล้ว รอบสุดท้ายมีคนแอบกรี๊ดด้วยเธอตรงนู้นฉันแอบส่องเขาให้ดูมาแล้วมาแล้ว ทุกคน เป็นอะไรที่ฟินมากไปยืนถ่ายป้ายโฆษณาเธอคิดดูคนดีที่ไหนเขาทำกันอ่ะโอเคปะเออไม่มีคนดีที่ไหนเขาทำกันหรอกไปยืนถ่ายป้ายโฆษณา กลางถนนด้วยนะเออ ขอบคุณทุกคนนะครับหนึ่งล้านวิวที่อยู่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะครับขอบคุณก็คือเดี๋ยวคุยต่อก็คือเมื่อวานนี้น้องพายคือแบบ แบบว่าตรงนู้นเขาก็มาถ่ายเหมือนกันมีคนมาถ่ายเยอะนะก่อนหน้าฉันก็มีคนมาถ่ายเยอะมากคือแบบมีแสดงว่ามีคนบ้าเหมือนฉันเยอะมากเข้าใจปะ เออไม่ใช่ฉันบ้าคนเดียวโลกใบนี้นะ คือแล้วแล้วคือแบบเมื่อวานนี้ก็คือน้องทายเนี่ย อ่ะถึงไหนแล้วเนี่ยกูลืมเลย <laughs> คือถ้าเป็นเราใช่ไหมเราก็วิ่งปรี่ออกไปแล้วก็เราก็ไปนั่งร้องไห้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราร้องไห้หนักมาก คือฉันจำได้เลยอะว่าตอนที่ทันเนี่ยอกหักจากแฟนคนแรกหรือเสียใจจากความรักคนแรกร้องไห้หนักประมาณนี้เลยนะฉันเลยรู้แบบเมื่อวานนี้คือแบบ ร้องไห้ตามน้ำตาแตกตามน้องน้องวิน น้องพายที่เล่นในบทน้องพายเลยคือแบบ แล้วก็จบเลยไหมตัดจบไปตรงที่ฉากร้องไห้เนาะคือแบบค้างคามากคือแบบอะไรคือแบบอืมแล้วไอ้น้องแพนน้องแพนนั่นคือใครเออฉันเจ็บปวดตั้งแต่ไลฟ์ของพี่เอ็กกี้เลยนะน้องแพรน้องแพรมาเจ็บปวดในซีรีส์อีกเบิ้ลสองเลยนะ ฉันบอกเลยวันนี้ฉันยังโกรธไบรท์อยู่มากเลยที่พูดกับน้องวินวันนั้นว่าเราเลิกกันเถอะไม่เลิกสิไม่เลิกวินไบรท์ไม่เลิกเข้าใจไหมห้ามเลิกกันเธอต้องคู่กันตลอดไปยืนยงสู่นิรันดร ตอนนี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ซึ่งคงไม่มีอ่ะแล้วเราเรากำลังมารอส่องป้ายโฆษณาไบร์ทวินซึ่งคนข้างๆอีกฉันมีเพื่อนแล้วฉันมีเพื่อนที่จะติดคุกกับฉันแล้วเธอนี่ไง ฉันขอกลับรถพร้อมกับเขาได้หรือเปล่าอ่ะ เธอ ดูเนี่ยมีการถ่ายรูปคู่กับป้ายโฆษณาหนักกว่าฉันอีกในตรงนั้นน่ะฉันบอกให้ จริงๆแล้ว <laughs> แล้ว แล้ว แล้วคือทุกคนอย่าลืมดูคลิปอื่นผมนะผมตั้งใจทำมากเลยแต่ละคลิปของไบร์ทวินอ่ะที่อยู่ในช่อง Not a Robot อ่ะ คือลองไปเข้าไปดูเหอะแล้วดูอย่าซีเรียสดูแบบฟินๆขำๆจิ้นๆไปเนาะ แล้วก็ตอนนี้เรามาดูชื่นชม เอ่อยายแฟนคลับจีนที่มันยอมเปย์น้องไบรท์และน้องวินน้องวินเนี่ยยอมซื้อป้ายโฆษณาให้น้องวินฉันละสะใจนะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวก็มีป้ายของน้องไบรท์ขึ้นมานะครับแต่ไม่แน่ใจว่าที่ไอคอนหรือว่าที่ ที่ที่เอ่ออะไรนะตรงพารากอนสยามหรือเปล่าน่าจะป้ายใหญ่เลยแหละน่าจะตรงเป็นป้ายพารากอนหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวรอรอสืบบ้านของแฟนคลับแต่ละบ้านก่อนตอนนี้ อ่า เขาเรียกอะไรนะบ้านเป็นบ้านของอ่าไบรท์เนี่ยก็กำลังวางแผนที่จะแบบมาข่มนามยายป้ายของจีนที่ MBK อยู่ตอนนี้ ใช่ก็คือจะเอาให้ใหญ่กว่าว่างั้น <laughs> และแพงกว่าด้วยคือแบบอันนั้นหนักมากเลยนะตรงสยามพารากอนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เออฟินไปดอกละสามล้านไป ดอกละเท่าไหร่นะดอกละกี่ล้านนะเนี่ยเอาไปชื่นใจวิกี่ล้าน เงินล้านผ่านไปสามสิบวิตายแล้วตาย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 เพราะคุณดูมันให้ชื่นใจแล้วก็โอ้ย เออ ดูดิ เอาล่ะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับวันนี้ติดตามทุกคลิปในช่อง NOT A ROBOT ได้เดี๋ยวฉันไปขอเขากลับบ้านด้วยแล้วกันแต่ฉันไม่มีรถกลับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับ